เรามาต่อกันที่ราศีกันย์นะคะ ในส่วนของการงานนะคะของชาวราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์เนี่ยการงานต้องบอกว่าโฟกัสหนักมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะโหมงานหนักมากนะคะทำงานจนถึงดึกๆดื่นๆเลยค่ะ เนื่องจากมีเป้าหมายที่ชัดเจนและรู้ว่าตัวเองต้องการทำอะไร เพื่อที่ให้บรรลุเป้าหมายนั้นก็คือพุ่งอย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีเกณฑ์ด้วยนะคะว่า เลิกดึกกว่าคนอื่นแล้วก็จะได้ผลตอบแทนที่มากกว่าคนอื่นด้วยค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ การเงินก็ต้องบอกว่ายังมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยการเงินโดยรวมเนี่ยเงินเข้ายังไงก็จ่ายออกแบบนั้นก็คือเข้ามาน้อยก็ใช้น้อย เข้ามามากก็ใช้มากค่ะ ในส่วนของคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยจริงๆแล้วว่าโสดมาสักพักหรือว่าเพิ่งโสดมาเนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แหละค่ะ อยากจะพบเจอคนใหม่ๆ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังคงเหงา แล้วก็ยังนึกถึงคนเก่าๆอยู่บ้าง ต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่จะ move on นะคะ move ไปข้างหน้าไม่ใช่ move on แล้วเป็นวงกลมนะคะ ต่อมาในส่วนของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่เนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มมีความเอาแต่ใจเพิ่มมากขึ้น เราเองอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้ความสัมพันธ์ราบรื่นค่ะ บางทีก็อาจจะต้องยอมหลับตาข้างหนึ่งเพื่อแบบตามใจตามใจปล่อยปล่อยไปบ้างจะได้ไม่มีปัญหานะคะ ในส่วนของสุขภาพค่ะ สุขภาพไม่มีอะไรมากเลยค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็จะมีแค่ปวดเมื่อยเนื้อตัวในช่วงของหลังเท่านั้นนะคะ แล้วถ้าสำหรับคุณผู้หญิงเล็กๆน้อยๆเลย ก็จะมีเกณฑ์ที่จะปวดประจำเดือนมากกว่าปกติ อารมณ์ขึ้นๆลงๆเท่านั้นค่ะ